แค่ฉันกับนายหน้าขำเนะฮึ <c oughs> ด้วบลาซซ์กับตาเรืองแสงยี่เงานั่นเนี๋ยน่าจะเตรียมตัวนะเพราะต่อไปจะเป็นวาระสุดท้ายอีกเพยียงแค่ก้าวเดียวเลยได้เวลาฉันจะแสดงตานนี้ท่าเรงก่อให้ในายได้เห็นว่าเป็นไงไแต่แค่คนเต็มใจตายเหมือนทุกคนในจะมีเวลาที่วิเศษแต่เราตัวนายยังยิ่งเาเหมือนเดิมมาที่ฉันคิดคากลับเพื่อเอะไรสาระมาสิ่แค่นี้ห้องเดิมจะหนาว มาสิแค่ทำแค่คนร้องก็มาได้ฉันยิ่งคนเห็นอยู่ว่าทำได้แต่ภายในนายดูจากตัวแทนเนี่ยหลีกนีฉันก็รู้ว่านายเดรที่ต้องมาสู้กันแต่หากพลาดฉันแค่ตายแล้วกลับมาอีกให้ฉันชนะสินลบได้ไม่ได้ไปแม้ต้องทนต้องเจ็บยังสนุกได้ด้วยการก็รู้นี่ฉันจะรีเซ็ตและกลับมาได้มันได้และทุกครังที่ทำฉันจะแกล่งกันแล้วนกว่าที่ได้เคยฉันสร้างมาจากเลย 了了了。门禁。 ตรงนี้มันจะจบแค่นี้ในก็ยังพูดำคำขนาดระวังนี้ฉันเข้าใจทันทีแต่แม้ว่าฉันจะได้ยินมีดในมือก็ไม่หยุดยั้ยงมีไม่เห็นความจริงกันเดือไม่รู้ความจริงหรือแกล้งไม่รู้ตรง,ขงเข้ามาทช้เน่เพื่อให้หยูทำได้แต่ภายในในดวงใจสุดท้ายมอนลีกนี้ในคิดว่าฉันจะหยุดยั้งมือถ้าหากใน โกนี้ทั้งใบคือเหตุผลที่อยู่ <S <S ฉันจะไม่อยู่สูและนายคุณตายไปนั่นแหละปลายทางที่สมควรทุกส่วนฉันสร้างมาจากเอเลเ,ออเ,ออเลและฉันแรงกว่าแน่นอน